ข้าวน้อยๆ บุฟเฟ่ 799 Aroi sushi จะกินเท่าไหร่ก็ได้ ก็มาดูโคตรโคตรปลาไหล คุณกินซาซิมิยังเบื่อ กินซูชิข้าวน้อยๆ แบบนี้ไม่เบื่อ
ได้ค่ะ ขาดอุปกรณ์หนึ่งชุดโต๊ะ 12
ค่ะ 17 ค่ะ
ชอบมาก โคตรโคตรบุฟเฟ่ต์แค่ 799 บาท จะกินเท่าไหร่ก็ได้ กินเท่าไหร่ก็ได้ เสิร์ฟแบบนี้ อิคุระ 5 กรัม กุ้ง 18 กรัม ข้าว 10 กรัม ปลาไหลแบบนี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้ อัปเดตเมนูใหม่ ต้องลองครับ